ใจเอาไว้อยากลองอีกสักครั้ง
เข้าไปห้องนั้นก็เข้าไม่ได้อยู่ดีป่ะ
ใช่เป็นเอฟ
ใช่ห้องนั้นก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเหมือนเอฟสิบอยู่
ฮะ
เอสิบอยู่ในห้องนั้นหมดเลย
ห้องนั้นอะ ห้องที่ไบร์ทซ้อมอะ
ครั้งที่แล้วก็มาห้องนี้ของไป
อ๋อ
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่
เอ้าเหรอ
อืม
อ๋อยังไม่ตามก่อนตอนนั้น
ตามใคร
ยังไม่ตามไบร์ทเหรอแรกๆนะ
ตามแต่เราไม่รู้ว่าเขาเราไม่ได้ตามใน เอฟ สิบไง
ไม่หมายถึงตอนไบร์ท
ไม่ใช่หมายถึงไบร์ทไบร์ทก็อยู่ห้องนี้เหมือนกันตอนมาเอเก้า
ไม่ได้ตามไบร์ทเหรอตอนที่ไบร์ทมาตรงนี้ไอ้เก้า
สิบสองคนก็ห้องนี้
เออ
ไม่ได้มา
ก็ตามตั้งแต่ไบร์ทออกจากบ้านตามไหมนะ แค่ไม่ได้มาวันนั้นอะ
ก่อนมานี้ไปอยู่ประมาณกี่สัปดาห์
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ละ
เคยแต่เคยแต่มาส่งไว้ไป หัวหินไปอะไรแบบมาส่งที่เนี่ยแต่ว่าไม่เคยมา
อืม